ตีคีนะครับ น้องคิดกับน้องวินตีคีนะครับ ตีคี มันเป็นยังไงเนี่ยตีคีเนี่ยฮะ โอ้โห ตีคีนะครับในตีคีสนุกกันใหญ่เลยนะครับ โอ้โห น้องคิดน้องวินเล่นอะไรกันนี่ครับ เล่นอะไรกันนอนเปเหรอ เด็กนอนเปเหรอ โอ้โหสนุกไหมครับ
นอนดีได้ไหม
นอนเปนะครับนี่ นี่คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะครับ ถนนลอยฟ้านะครับถนนลอยฟ้าทางด่วนนะครับ
นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่
นี่ครับ เจริญรุ่งเรืองมากเกินคาดเลยนะครับ เกินคำบรรยายเลยนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย
นี่
เห็นไหมครับ กลางอากาศก็มีถนนด้วยนะครับ เรียกว่าถนนทางด่วนนะครับ
นี่
ใครฉี่ใส่กางเกง ใครฉี่ใส่กางเกง คิดฉี่อ่ะ กินนมอะไรเนี่ยนมกุ้งเหรออร่อยไหม
ใจ
อร่อย พูดพ้นตกดิ แดดออก
จาก
ตด ออดเพิ่นเอาได้ อันนี้น้องวินนะครับ กินขนมงี่เง่านะครับเด็กงี่เง่าเด็กดื้อนะครับ น้องคิดอาบน้ำหรือยัง
เอาแล้ว
ใครฉี่ใส่กางเกง
วินวิน
วินวินล่ะ โทษพี่โทษแล้ว น้องวินโทษพี่ทำไมเอาจะไปถีบพี่ทำไมลูก อ้าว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  นี่ครับ ยังไม่ได้เปิดเทอมนะครับหยุด เทศกาลปีใหม่นะครับ
หยุด
น้องคิดเรียน อนุบาลหนึ่งสนุกไหม สนุกไปไหมโรงเรียน
หยุด
หยุด
หยุดเยอะมาก
หยุดเยอะมาก
เรียนหยุด
เรียนหยุดวินไปไหมโรงเรียน
เรียน
ไปไหม
ไป
ไป